เดี๋ยวเราจะมาลองทำเป็นมูมูดูนะคะ โอเค พร้อมนะ one two three เฮ้ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมูมูคนเดิมเพื่อนเดิมคือความหล่อ ฮัลโหลเพื่อนๆวันนี้ค่ะก็อยู่กับช่อง Gina JJ ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะจีน่าก็จะมาทำ Q&A part ที่3เมื่อกี้ก็ทำ6นะ แต่ว่าทำ3ดีกว่า3นะคะก็คือ จีน่าไม่ได้ทำคลิปลง YouTube ใช่ไหมสงสัยว่าจีน่าจะทำยังไง ก็จีน่าได้โพสต์รูปลงไปใน Instagram นะคะก็เป็นคลิปเนี่ยไม่ได้เป็นรูป แต่ถ้าว่าตอนนี้ใครไปดูก็ลบแล้วนะ ก็แค่บอกไปก่อนว่าลงไว้ ก็รูปนี้ ไม่ใช่รูปมันเป็นคลิปนะคะ ก็ นั่นแหละก็ มีคนเม้นต์มาประมาณ 11 คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าคอมเมนต์ปะอ๋อใช่คอมเมนต์ โอเคก็ มีคอมเมนต์มานะคะ ก็นี่ เห็นไหม ทีนั้นได้บอกว่าปิดไปแล้วนะคะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวเราไม่รอช้าเราไปเริ่มต่อดีกว่านะคะ ก่อนที่วิดีโอนี้มันจะนานเกินไปนะคะไปเลยกันเลยโอเคนะคะ จาก hha.ayy นะคะ ถาม ว่า จีใช้โทรศัพท์อะไร ใช้โทรศัพท์รุ่น iPhone 6s นะคะ ข้อ2นะคะถามว่าจีไปอังกฤษกี่ครั้งไปบ่อยมากนะคะ ข้อ3นะคะจีมีสกุชี่กี่ชิ้นก็เกิน 30 ชิ้นนะคะ ก็ไม่ได้นับเหมือนกันนะคะ ข้อ4สกุชี่ชิ้นไหน ที่จีชอบที่สุดชอบพีชายบูมนะคะ ต่อมาค่ะจาก _mankawaii.candy_ นะคะ ถามว่าพี่จีชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อจริงนะคะ ชื่อว่าสุมิตานะคะ2พี่จีเป็นเพื่อนกับพี่คิตตี้ มากี่ปีแล้ว ประมาณ 6-7 ปีแล้วนะคะ ข้อ3นะคะ ตอนนี้พี่จีอยู่ประเทศอะไรคะ ตอนนี้ก็ถ่ายคลิปอยู่ที่อังกฤษนะคะ ก็ข้อ4ถ้า อยู่อังกฤษ จะกลับไทยเมื่อไหร่ ถ้าอยู่อังกฤษก็จะกลับวันที่ 9 พฤษภานะคะ ข้อ5นะคะ รักพี่จี love you too ทำนิ้วไม่ได้ ดูของคนต่อไปกัน ต่อไปค่ะถามมาจาก for sure CF ก็ถ้าพูดไม่ผิดหรือถ้าพูดผิดก็ต้องขอโทษนะคะ โอเค เดี๋ยวจีน่าจะกดให้ดูแล้วกันเนาะ FOURCHERCF นะคะ ก็จากคนนี้นะคะ 1พี่จีน่าเป็นลูกครึ่งอะไร เป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะคะ ข้อ2นะคะ พี่จีน่า อยู่โรงเรียนอะไรคะ อยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศชลบุรีนะคะ ข้อ3พี่จีใช้แอปตัดต่อนะคะ ใช้แอป iMovie นะคะ ตัดต่อในคอมนะ คนต่อไปนะคะชื่อว่า bwz.bg นะคะ อยากให้พี่จีน่ารีวิวพวกครีมบำรุงผิวหน่อยได้ไหมคะ คือตอนนี้จีน่าก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรก็ คือแบบไม่ใช่ไม่ คือตอนนี้ไม่ได้ค่อยบำรุงหน้านะคะ ก็จะบอกว่าถ้าจะให้บำรุงหน้านี่ก็บำรุงได้นะคะ แต่ว่ากลัวว่าทำคลิปบำรุงหน้าไปเนี่ย ก็จะมีคนแบบว่าไม่ชอบประมาณนี้มากกว่านะคะ ก็ โอเคนะคะ จาก rb_cz_mrp 1พี่น่าชอบสถานที่ ไหนที่สุดในอังกฤษชอบไปเที่ยวลอนดอนมากที่สุดใน Oxford Street นะคะ ข้อ2นะคะถามว่า พี่จีชอบสกุชี่สีอะไรชอบสีชมพูนะคะชมพูนะคะ ข้อ3นะคะถามว่าพี่จีชอบทานอะไรมากที่สุดใน บรรดาอาหารเบเกอรี่ ถ้าเป็นมองกะลองนี่เขาเรียกว่าเบเกอรี่ไหมมองกะลองอะ นั่นแหละมองกะลองไม่รู้ขนมปังไม่ก็ปลาไทยากิเบเกอรี่เหมือนกันนะวันนั้นที่น่าไปที่ไชน่าทาวน์ที่ ลอนดอนก็ไปกินปลาไทยากิมาอร่อยมากมีไส้ครีมแต่ไม่ได้อัดคลิปว่าเสียใจมากนะคะก็อร่อยมากมากนะคะจากโดนัทดอกซ่านะคะหนึ่งเวลาใช้กล้องอะไรถ่ายคะก็ใช้กล้อง Canon EOS M10 นะ โอเคค่ะจบแล้วค่ะสำหรับคนนี้นะคะคนต่อไปนะคะจาก อะสมา จีน่าขอสะกดได้ไหม นี่คือเกาหูนี่คืองงนะ asama_love_squishy นะคะก็จีน่าก็ไม่รู้นะคะจีน่าจะกดเข้าไปดูchannel ให้ ก็พี่จีน่ากรุ๊ปเลือดอะไรคะกรุ๊ปเลือดของจริงเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะก็จะเปลี่ยนแบบว่าสมมุติว่าวันหนึ่งไป สมมติว่าครั้งหนึ่งไปตรวจหมอของคนนี้เขาก็จะบอกว่ากรุ๊ป B และพอแบบว่าอีกผ่านมาอีกประมาณ 2-3 ปีก็ไปตรวจอีกรอบหนึ่งก็บอกว่ากรุ๊ป AB พอไปตรวจครั้งล่าสุดเขาก็บอกว่ากรุ๊ป O ไม่ใช่ครั้งล่าสุดอีกครั้งก่อนล่าสุด เมื่อกี้ก็ดูดังก็ขอโทษดี <laughs> แล้วก็ครั้งล่าสุดเขาก็บอกว่า AB ก็ไม่รู้ว่าจะสรุปกรุ๊ปเลือดอะไรอันนี้ไม่ได้ขอแบบมั่วนะนี่พูดความจริงนะคะก็โอเคนะคะคำถามสุดท้ายนะคะจาก mini_mmu oh my god ดิฉัน พูดชื่อ MMMU โอเค หน้าตาคุ้นๆนะแต่ไม่เป็นไร พี่หน้าลูกครึ่งหรือเปล่าคะใช่ค่ะลูกครึ่งค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะคะกับ Q&A เย้ เหมือนตอนนี้เหมือนมูมูนะคะ สำหรับวันนี้จะไปก่อนนะคะ Adios amigos.